เห็นเพิ่นซื้อเลขกันก็เลยสิลองซื้อเบิ่งครับเทื่อมีโชค
ตอนนี้ถือว่า อันนี้ก็ยัง เออต้องเท่าไหร่
เพิ่นเบิ่งต้องเข้าคิวเด้นี่ต้องเข้าคิวซื้อครับ
ต้องผ่านด้วยกันเนาะ
สิซื้อทะเบียนรถเจ้าของนี่แหละครับ
ไปเด้อมันมา เอาเลย
เพิ่นมีเลขให้เลือกพร้อมเด้
เดี๋ยวจะทางหลังเนาะ เจ้า คุณน่ะ
เพิ่นมีเครื่องให้ผู้ขายซุคนเลยบ่
โอ้ยมีทุกคน พิมพ์เอาสบาย
บ่
ขอบใจเด้อมัน
ตัวได้มันสิกลับอีกจักตัว
ได้อยู่
มันสองตัวหรือเอาสองตัวหรือสามตัว
แล้วแต่ผู้มัก
ถ้าสองตัวได้เท่าไหร่
ถ้าสองตัว 1,000 ถือได้ 60,000 ถ้าซื้อ 5,000 ก็ได้แค่ 300,000
เอา 512 5,000
โดย 512 5,000
เออ
แต่
1221 ตัวละ 5,000
12 21
ตัวละ 5,000
โดยแล้ว
เอาแค่นี้ล่ะ เป็น
15,000 กีบ
15,000
โดย
15,000 กีบ
หนึ่ง สอง
อ้ายขอเบอร์ไว้นำเด้อ เทื่ออ้ายถืก ถืกนี่รับมื้ออื่นนี่เลยแม่นบ่
แม่น นี่เนาะ
แม่นจ้ะ 512 5,000
โดย แล้วก็หนึ่ง
215 5,000 12 เอ้ย 512 5,000 12 5,000 21 5,000 แม่นบ่
1 52 21
เออ แม่น
12
แม่น แม่น โอเค โอเค เบิ่งครับ เพิ่นก้าวหน้าคือหยังนี่ เมืองลาวนะครับ เบิ่งติล่ะ นี่ครับ เอา <coughs> อ้ายจ่าย 100,000 ต้องทอนเท่าใด
ต้องทอน
นับเงินให้อ้ายเด้อ เพราะว่าอ้ายนับบ่เป็นเด้
โดย
85,000 เออ แม่นบ่
ลบเอาบ่ หรือสิ
เอาลบเอาก็ได้ 85,000 บ่
ดี
เออ 85 เออ โอเค น้องหล้าซื้อหยังนี่
มูมิ
เดี๋ยวอ้ายสิได้ขอเมมเบอร์ไว้ ตอนนี้บ่เมมเบอร์ใส่นี่ดอก เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นส่วนอื่นสิฮู้นำ เพิ่นอนุญาตแล้วครับ เพิ่นอนุญาตให้ถ่าย เพราะว่าคุยกันแล้วนะครับ บ่ได้เสียมารยาทนะครับ ส่วนเบอร์ผมสิเก็บเป็นส่วนตัวนะครับ ผมบ่ให้พี่น้องฮู้นำนะครับ 85,000 เนาะ เออ จ้ะ
ตัวนี้บิลเลขเก็บไว้เด้อ
โอเคค่ะ โอเค
ไปเด้อ
จ้า